คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการจัดกิจกรรมของผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ
หลังได้รับคำสั่งจากทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการจัดกิจกรรมและการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายนของผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยณที่ทำการชุมชนดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอดนางน้อยชัยวงศ์หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยพร้อมนายแหลมปั้นทองประธานชุมชนดอนชัยได้นำสมาชิกผู้สูงอายุจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนกิจกรรมเริ่มโดยการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิและจัดขึ้นเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจรวมไปถึงการร่วมทำกิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกด้วยกันเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมเป็นการร่วมรับประทานอาหารกลางวันพร้อมกัน